สวัสดีค่ะ เข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงค่ะความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าได้อะไรที่ยังไม่ตรงต่อใจปล่อยผ่านมันไปนะคะ วางเอาไว้ให้คิดซะว่าเป็นพลังงานโดยรวมค่ะนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไร เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์ในทุกๆคลิปนะคะ อาจารย์แพทย์อาจจะไม่ได้ไม่ค่อยได้มีเวลาไปตอบเท่าไหร่ แต่ก็อ่านนะคะ อ่านอยู่เรื่อยๆค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ มาดูกันค่ะว่าชาวราศีพิจิกนะคะ พลังงานความรักของคุณในสถานะของคนที่มีคู่เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกเป็นไพ่สิบดาบเลยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Magician Six of Swords Knight of Cups Ace of Pentacles และสุดท้ายเป็น Five of Pentacles ค่ะ ชาวราศีพิจิกคะ ในด้านการงานของคุณเนี่ยมีความรับผิดชอบหลากหลายเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ ต้องจัดการต้อง manage นะคะ ช่วงเดือนธันวานี้เป็นช่วงเดือนที่งานคุณค่อนข้างหนักมากทีเดียวนะคะ แล้วก็บางงานก็ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ระวังสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ จะเป็นปัจจัยที่ทำให้การงานคุณล่าช้า หรือทำอะไรแล้วไม่ทันตามกำหนดเวลา เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ในด้านการเงินของคุณนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะคะ มีการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพศตรงข้ามในด้านของเงินเงินทองทองนะคะ ก็เรียกได้ว่ายังไม่ติดขัดสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างก็จะยุ่งแต่เรื่องของภาวะการงานนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ออกไปต่างถิ่นต่างที่พร้อมกันบ้าง ถ้าเกิดได้ทำงานร่วมกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ออกไปทานอาหารเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ก็บางครั้งไม่ค่อยหวานชื่นในด้านของ การทำการบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็รู้สึกขาดแคลนอะไรบางอย่างขาดแคลนน้ำหล่อเลี้ยงความสดชื่นในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะอ่ะแต่ถ้ามองถึงความมั่นคงก็ถือว่านะคะทั้งคุณกับคนรักเนี่ยก็รักกันดีอยู่นะอืมเพียงแค่บางครั้งบางเรื่องบางราวอาจจะไม่ค่อยที่จะพูดหรือสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานั่นเองอ่ะมาดูสิคะพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้าง Judgment <coughs> Nine of Cups ค่ะ The Emperor <coughs> Page of Wands The Magician และ Three of Cups พลังงานของคนรักคู่ครองก็อยู่ในแนวทางที่ดีนะในด้านของการงานของเขาอาจจะเป็นงานที่เขาเรียกว่ารับ อ่ารับอะไรอ่ะรับทำในเรื่องของงานอะไรที่ เคยรับภาระไปแล้วมันจบสิ้นไปแล้วอ่ะวนเวียนกลับมาให้ต้องสะสางให้ต้องแก้ไขส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการแก้ไขมากกว่านะคะในเรื่องของหน้าที่การงานและเป็นลักษณะงานที่อาจจะต้องใช้เวลาหรือโฟกัสกับตัวเองทำ ทำด้วยฝีไม้ลายมือของตัวเองตามลำพังโดยที่ไม่ค่อยที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสักเท่าไหร่ค่ะด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะคิดที่อยากจะขอเครดิตสินเชื่ออะไรต่างๆผู้ใหญ่ก็เมตตาส่งเสริมทำให้การเงินค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะส่วนเรื่องความรักค่ะอย่างที่บอกอะค่ะว่าบางทีเรื่องงานก็จะเป็นตัวที่ทำให้ความหวานชื่นในเรื่องราวความรักไม่ค่อยมีและอีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านคนรักคู่ของชาวราศีพิจิกบางทีก็อาจจะมีเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อนจนบางครั้งก็ไม่ได้ เอาตัวชาวราศีพิจิกไปด้วยไปคนเดียวไปเฮฮากับเพื่อนคนเดียวมันก็เลยทำให้นะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันอาจจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะคะชาวราศีพิจิกยุ่งแต่งานแต่ชาวราคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกบางทียุ่งงานแล้วเขาก็ยังไปยุ่งกับสังคมเพื่อนฝูงหรือคนที่อยู่รอบข้างเขานะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบช่วยเหลือคนอื่นและบางทีก็ขัดไม่ได้เสียไม่ได้เพื่อนชวนไปไหนก็ต้องทำตามหรือต้องไปตามมันก็เลยทำให้พลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีพิจิกไปโฟกัสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงเรื่องของการงานเก่าๆนั่นเองนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ซิจะเป็นเช่นไรกันบ้างค่ะ Five of Cups ค่ะ Page of Swords Knight of Pan อ่า Knight of Cup ค่ะ King of Pentacle King of Swords Two of Cups และ Queen of Swords ค่ะ อืม ไพ่บุคคลเกิดขึ้นเยอะนะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีห่างกัน บางทีใกล้ชิดกันนะคะ มีในช่วงแรกต้นต้นเดือนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่แบบไม่ค่อยเอาใจใส่กันเท่าที่ควรค่ะนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แต่พอหลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วเป็นต้นไปนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คุณก็มีความเป็นเขาเรียกว่า มีความเหมือนกันนะทั้งสองคนน่ะนะคะ มีความเหมือนกัน อีกคนนึงก็เป็นคนขี้เหงาเอาแต่ใจ อีกคนก็ขี้งอน แล้วก็แบบบางทีก็ ตัดสินใจอะไรแบบว่า ด่วนใจเร็วอ่ะ เออ ตัดสินใจเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง แล้วก็ขี้เหงาเอาแต่ใจนี่ก็คืออาจจะเป็นคุณผู้ชายค่ะ และคุณผู้หญิงนี่ก็ขี้เหวี่ยงขี้วีนได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ชาวราศีพิจิกค่ะนะคะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์จะดีได้ก็ต่อเมื่อเลยช่วงปลายกลางเดือนไปแล้ว ไปถึงช่วงปลายเดือนนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ หรือพูดคุยกันแล้วไม่ค่อยที่จะมีบรรยากาศที่มันขุ่นมัวสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ไพ่เก้าทีละขั้นค่ะ โอ้ ไพ่ความสำเร็จเกิดขึ้น รักจากอดีตกลับมา <coughs> การวนเวียนกลับ โห ไพ่เวดดิ้ง การแต่งงาน โอ้โห ไพ่พลังงานดีหมดเลยนะเนี่ย นะคะ ไพ่พลังงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ Oracle ออกมาดีทุกใบเลยนะคะ ช่วงแรกไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเกิดเขาต่างฝ่ายต่างไม่ได้ใส่ใจซึ่งกันและกัน ไปโฟกัสเรื่องของความสำเร็จค่ะนะคะ โฟกัสเรื่องของการงาน มันอาจจะยากหน่อยในช่วงต้นๆ แต่สุดท้ายนะคะ การงานของคุณจะนำพาซึ่งความสำเร็จนะคะ การเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ หลังจากช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป มีแต่ความหวานชื่นทั้งนั้นเลย ความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงนะคะ กลับมาเอาอกเอาใจ เอาใจใส่กันเหมือนเดิม มีเคมีที่เข้ากันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยหวานชื่น ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของการงานค่ะ แต่พอสุดท้ายกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะมีความหวานชื่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึงพลังงานของคนที่คบกันคุยกันนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ มาดูว่าไพ่ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Cups ค่ะ Nine of Cups <clears throat> Princess of Swords Justice Devil และโอ้โหไพ่ของคุณพลังงานไม่สู้ดีเท่าไหร่เลยนะ พลังงานของคุณมันมีเหมือนมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องนะคะ เรื่องราวในที่เรื่องของการงานก็อึดอัดค่ะนะคะ คุณมักที่จะต้องแยกตัวทำอะไรตามลำพัง ไม่ค่อยจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในแง่ของการงานสักเท่าไหร่เลย แล้วก็เป็นการงานที่บางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไม่ค่อยที่จะสะดวกสบายสักเท่าไหร่ หรือบางทีหน้าที่บางอย่างที่คุณแบกรับเอาไว้อะเออนะคะทำมาเนิ่นนานอย่างตั้งอกตั้งใจอะมันถึงคราวที่เขาเรียกว่าคุณต้องตัดใจโยนงานนี้ให้คนอื่นไปอะเหมือนกับมีคนมาดึงงานของคุณไปให้อีกคนนึงทำอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเฟลอะเออมันในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนด้านของการเงินค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเสียเงินกับบริวาร เสียเงินกับคนอายุน้อยกว่านะคะ มีรูรั่วเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าถามว่ายังมั่นคงไหม ก็เป็นรายได้ที่ยังมั่นคงอยู่นะ เพียงแค่ว่าบางทีมันมีรายจ่ายเข้ามาตัดรอนค่อนข้างเยอะ โดยมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร เกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่ภายใต้การ ควบคุมดูแลของคุณนั่นแหละที่ทำให้คุณจะต้องหงุดหงิดว่าเออต้องใช้จ่ายเงินกับเขาอยู่เรื่อยๆเลยนะ ส่วนด้านของการที่เราคบกันคุยกันนะคะ คุยกันกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานที่ คุณมีความรู้สึกว่าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบในแง่ของความสัมพันธ์ แล้วจนมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะยุติความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับคบกันคุยกันและความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าถ้าไม่คืบหน้าบางทีคุณก็เลยอยากที่จะนิ่งเฉย ไม่อยากที่จะไปต่อในด้านของความรักความสัมพันธ์ ทั้งๆที่แบบบางทีคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น แต่ว่าดูเหมือนว่าพลังงานของคุณ มันเป็นพลังงานที่หยุดนิ่งในด้านของความรักและความสัมพันธ์ แต่มาดูกันว่าพลังงานของคนที่คุณคบคุณคุยเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ของคุณโชว์มาลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูของตัวเขากัน Six of Swords ค่ะ Five of Cups Nine of Swords โอ้ The Magician Two of Pentacles ค่ะ และ The Sun อืม นะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่เขานะ ในแง่ของการงานก็รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ ในแง่ของการเงินก็มีรายจ่ายเข้ามาตึงเครียดเยอะ ส่วนในด้านของความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่าเขาน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกับใครแบบคู่ขนานซ้อนกัน มันจนทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกได้ และชาวราศีพิจิกก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขาเองยังไม่อาจจะไม่รู้ตัว ยังคงอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ยังคงอยากที่จะแบบว่า เออ มีพลังงานสองพลังงานที่ที่ถือไว้อะอยากที่จะไปต่อด้วยกันเรื่อยๆเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ณขณะนี้มันมีปัญหาในแง่ของการงานที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจและมีปัญหาในด้านของการเงินที่มีค่าใช้จ่ายหลากหลายเข้ามามันก็เลยทำให้ตัวเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักแต่ไปโฟกัสเรื่องของการเงินแทนนะคะเพราะมันมีความตึงเครียดจิตเขาก็เลยกังวลกับเรื่องนี้นะคะส่วนในด้านของความรักก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เอ่อมันดีอยู่แล้วล่ะเขาสามารถ handle ได้กับพลังงานที่แบบต่างต่างที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่กันแล้วก็อยากจะ balance ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ซึ่งดูแนวโน้มตัวเขาเองก็น่าจะเป็นการคุยซ้อนหรือคบซ้อนอยู่นะคะอ่ะมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรชาวราศีพิจิกจะตัดสินใจอะไรหรือเปล่านะคะ Temperance ค่ะ Two of Wands The Tower โอ้ Ace of Pentacles Seven of Cups ชัดเลยอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะตัดสินใจที่จะจบหรือยุติเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะอะไรเพราะว่าใครคนหนึ่งเริ่มมองหา choice ใหม่แล้วเริ่มมองหาตัวเลือกนะคะที่จะเข้ามาทานความรู้สึกแล้วทำให้ความรู้สึกเนี้ยนะคะดีขึ้นจากความทุกข์ใจความช้ำใจที่ผ่านมาไม่อยากที่จะอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่ารักซ้อนรักแทรกเนี่ยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะตัดสินใจที่จะหยุดนิ่งหรือยุติความสัมพันธ์และมองหาความสัมพันธ์อื่นๆที่เป็น choice เข้ามานั่นเองเพราะนั้นแนวโน้มในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับคนคบกันคุยกันของชาวราศีพิจิกเป็นไปได้สูงนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะความสัมพันธ์หรือมองหาคนอื่นๆที่เข้ามานะคะอ่ะช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องกลับไปทบทวนนะไพ่บอกว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะกลับไปอยู่กับที่บ้านกลับไปอยู่กับเพื่อนนะกลับไปอยู่กับครอบครัวกลับไปอยู่กับเพื่อนนะคะกลับไปอยู่ในสถานที่ที่คุณคุ้นเคยมีความกล้าหาญในการที่จะดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกที่มันขาดแคลนความรู้สึกที่มันย่ำแย่นะคะเนี่ยเออนะคะอะไรที่มันเป็นสุสานฝังแล้วก็มันมีในเรื่องของความกลัวอืมความกลัวเข้ามาด้วยไพ่ดีสามใบเสียสามใบเลยครึ่งครึ่งกันเลยนะคะครึ่งครึ่งกันในที่นี้ก็คือว่าเป็นเป็นการตัดสินใจที่บางครั้งมันยังขัดแย้งกันอยู่นะคะแต่ไพ่ให้ความคิดว่านะคะให้คุณกลับไปอยู่กับคนที่เขารักคุณครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนฝูงที่รู้ใจกันนะคะกล้าออกมา จากความสัมพันธ์ที่แย่ๆนะคะ แล้วก็พยายามค่ะ อย่าเพิ่งรีบเปิดรับใคร ถ้าเปิดรับใครโดยที่ความสัมพันธ์เก่ายังจบแบบไม่สิ้นซากปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้าสู่รูปรอยเดิมว่าคุณโหยหาเรียกร้องความรักความสัมพันธ์มากเกินไป แล้วมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกลัวนะคะ กลัวแล้วก็จะหนีหายไปอีก เพราะฉะนั้นให้หยุดค่ะ หยุดอยู่นิ่งๆกับตัวเอง ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์ที่เลวร้ายตรงนี้ไปแล้วนะคะ และมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากไปต่อแล้วกับคนคนนี้ เพราะว่าเขา คบซ้อนทำให้คุณมีความรู้สึกเสียความรู้สึกเงี้ยนะคะ ดึงตัวเองออกมาค่ะ ไปอยู่กับครอบครัว ไปอยู่กับเพื่อนฝูงค่ะนะคะ กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าปฏิวัติ และกล้าตัดความรู้สึกที่มันย่ำแย่ตรงนั้นออกไป คุณก็จะหลุดพ้น แต่ต้องขอให้ safety ตัวเองโดยการอย่าเพิ่งรีบดึงใครคนใหม่เข้ามา ต้องตัดคนเก่าให้สิ้นซากก่อน แล้วค่อยเปิดใจรับคนใหม่ มันถึงจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ไปยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ แล้วคิดมันวนเวียนไปอย่างนั้น แล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดเอาพลังงานเก่าๆ และคนลักษณะใกล้เคียงกับคนเก่าเข้ามาอีกครั้งนึง เพราะฉะนั้น ตัดแล้วต้องหยุดนิ่งกับตัวเอง แล้วก็เคลียร์พลังงานของคนคนนั้นออกไปให้หมดสิ้น แล้ว เมื่อออกไปจนหมดสิ้นแล้ว รับความรักจากครอบครัวและเพื่อนฝูงเต็มที่แล้ว นั่นแหละค่ะ ความรักดีๆ จะค่อยมีจากพลังงานที่คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา อย่ารีบร้อน เดี๋ยวมันจะเจอภาพคนเก่า พลังงานเก่าๆ แบบเดิมวนกลับเข้ามาอีกรอบนึงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดกันดีกว่านะคะ มาค่ะ พลังงานของคนโสด ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ Knight of Swords ค่ะ Ten of Swords King of Pentacles Four of Four of Wands ค่ะ The Star และสุดท้ายเป็น Three of Cups ค่ะ อืม พลังงานของคนโสดชาวราศีพิจิกนะ เรื่องการงานมีเรื่องให้คุณต้องฝ่าฟันเยอะเลย แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกมากๆเลยในเรื่องของการงาน พอบางทีคุณต่อสู้คุณทำอะไรทุกอย่างแล้ว สิ่งที่คุณได้รับกลับมามันเฟลอ่ะ มันไม่ได้ตามอย่างที่คุณคาดหวังอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเฟลไปบ้างในเรื่องของการงานนะ เพราะฉะนั้นอดทนค่ะนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ไอ้เรื่องเฟลหรือเสียความรู้สึกมีบ้างอ่ะ มันเป็นธรรมดา เป็นเรื่องของเราของการใช้ชีวิต เรื่องราวของการได้พบปะเจอเจอในสังคมมันต้องมีบ้างที่คุณจะรู้สึกเจ็บปวดหรืออึดอัดกับใครบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก แต่ในเรื่องราวของการเงินยังบ่งชี้ถึงความมั่นคงอยู่นะ ใครที่ทำธุรกิจครอบครัวการเงินคุณมั่นคงมากเลยทีเดียวนะคะ ผู้ใหญ่เพศชาย ผิวสองสีค่อนไปทางขาวนิดนึง จะนำพาในแง่ของการเงินและผลประโยชน์ที่ดีมาให้กับคุณคุณชาวราศีพิจิกในสถานะนี้นะคะ ส่วนด้านของความรักค่ะ เขาบอกว่าอดทนค่ะ อธิษฐานค่ะ แล้วก็รอคอย นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอสังคมใหม่ๆ ซึ่งสังคมนั้นเต็มไปด้วยความสุขค่ะนะคะ มีความสนุกสนาน มีชีวิตชีวาค่ะ อยากให้คุณสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเยอะๆ เพราะฉะนั้นเครียดกับเรื่องงานแล้วเวลาที่เข้าสังคมเยอะๆปุ๊บ พยายามเปิดตัวเองนะคะ เข้าไปสู่โลกสังคมใหม่ๆ แต่งตัวให้ดูดีเฉิดฉาย คุณก็จะมีเพื่อนฝูงอ่ะ คลิกเข้ามาหลายๆต่อหลายๆคน เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะของชาวราศีพิจิกค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเปิดตัวเข้าไปในกลุ่มสังคมต่างๆ เข้าไปเรียนรู้ไปทำกิจกรรมไป ร่วมงานกันอะไรเงี้ยไปปาร์ตี้บ่อยๆ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้สิ่งที่คุณหวังในใจ อยากเจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกดีด้วยอ่ะโผล่พามเข้ามาก็ได้นะอ่ะมาดูซิในเดือนนี้จะมีพลังงานดีๆโผล่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ โอ้ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่แฮงแมนเลยค่ะ โอ้ยตามมาด้วยไพ่เจด Four of Swords ค่ะ Five of Five of Wands Knight of Cups และไพ่ Judgment ค่ะ โอ้โห อาจารย์แพทย์เห็นว่านะ พลังงานใหม่ๆยังไม่โผล่เข้ามานะ แต่ให้ระวังพลังงานเก่าๆจะวนเวียนกลับมาสร้างเรื่องราวให้กับคุณอีก สร้างปัญหาให้กับคุณอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่คุณ เข้ามาคอนแทคใกล้ชิดคุณบางทีอาจจะเป็นคนเก่าในอดีตที่เคยมีประเด็นกัน เคยเป็นคู่กรณีกันมาก่อนนะคะคือเมื่อก่อนอาจจะเป็นคู่รักแต่ตอนหลังอาจจะกลายมาเป็นคู่กรณีกันอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นนะคะวนเวียนกลับมา วนเวียนกลับมาปุ๊บเนี่ยมันยังมีพลังงานที่ยังรู้สึกอยากจะปะทะ อยากจะขัดแย้ง อยากจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวนเวียนกลับมาเป็นคนเก่า แนะนำว่าให้คุณปล่อยวางแล้วก็ให้เขาเนี่ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะรอพลังงานใหม่ๆจะดีกว่านะคะ เพราะว่าดูแล้วในช่วงเดือนนี้ยังเป็นช่วงของพลังงานเก่าๆอยู่นะคะ High Priestess ค่ะนะคะ ความรู้สึกที่ สับสน อืมนะคะ ความรู้สึกที่สับสน อ่า แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยขึ้นมานะ <coughs> ตามมาด้วย Three of Pentacles ค่ะ Ace of Swords Hermit ค่ะ และสุดท้าย โอ้โห ไพ่เดทค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้คืบหน้าจริงๆไปไหนเลย ไม่คืบหน้าเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไม่ได้ปลื้มอยู่แล้วนะคะ คุณอยากจะอยากไปหาเพื่อนฝูงใหม่สังคมใหม่ๆ แต่คนเก่านี่ดันวนเวียนกลับมา แต่พอวนเวียนกลับมาแล้วเนี่ย ก็จากกันไปอีกสุดท้ายก็ห่างหายกันไปเหมือนต่างคนต่างอยู่ เพราะพลังงานมันจูนเข้ากันไม่ได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาอาจจะยังแบบกลับมาคือกลับมาลาวีมากกว่า ไม่ได้กลับมาเพื่อจะมาทำให้เรารู้สึกดี กลับมาเหมือนกับยังโกรธยังแค้น ปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆที่มันยังไม่จบสิ้น อืมนะคะ ก็เลยทำให้ ชาวราศีพิจิกในสถานะนี้นะคะ เกิดความกลัวก็ได้นะ เกิดความกลัวนะคะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา มีผู้ใหญ่ดูแล มีผู้ใหญ่เอ็นดูอยู่นะคะ เนี่ย แม้ว่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พยายามค่ะ พยายามที่จะ <coughs> ปะทะกันให้น้อยที่สุด แล้วต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือไม่บางทีคุณก็อาจจะหาอำนาจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุ้มครอง ให้ช่วยเหลือให้ดูแลนะคะ โปรเทคคุณ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาลาวีหรือเขาเข้ามาหาเรื่องหาราว หาผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่ามี power หน่อย คอยเป็นเกราะกำบัง เพื่อกันไม่ให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับคุณนะคะ คุณอาจจะกลัวอยู่ลึกๆก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่าคุณกลัวอยู่ลึกๆ แต่ท่านบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้ใหญ่เมตตาอยู่นะคะ ถึงจะมีกลับมาคราวนี้ถึงจะมาทะเลาะกันมีปัญหากัน แต่มันก็กลับมาให้เลือกอีกครั้งหนึ่ง ถ้าให้คุณเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์นี้ไปในรูปแบบใดนั่นเองนะคะ ยุติโดยที่มีคนคอย protect ปกป้องคุณ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่พึ่งความยุติธรรมที่สถานีตำรวจเลยก็ได้ ถ้าเกิดเขามาละลานหรือมาวุ่นวายกับคุณนั่นเองนะคะ ก็ ในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายแห่งการ สิ้นปีแล้วนะคะ เป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่นะคะ บางทีการวนกลับมาของคนเก่าในอดีตก็คือกลับมาเพราะความกลัว กลับมาเพราะความรู้สึกเสียเซลล์ แล้วก็จะกลับมาละลานคุณ ถ้าเกิดว่า อะไรที่ทำให้คุณอยู่กับความเสี่ยงร้องขอคนเข้ามาปกป้องคุ้มครองดูแลค่ะ พลังงานเก่าๆเป็นถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็ไม่ควรที่จะเอาเก็บเข้ามาใส่ใจ ควรที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อหาพลังงานใหม่ๆที่ดีกว่าในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้นะคะว่าคนโสดยังไม่มีคนใหม่เข้ามา มีแต่คนเก่าเข้ามาละลานนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันทร์จะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย